สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวหลายพื้นที่วันที่ 6 เดือนกรกฎาคมปี 2023 นะครับ เมื่อวันที่ 3 ที่ผ่านมากองกำลังทหารมิลายกลุ่มนี้ประมาณ 100 นาย เข้ามาในหมู่บ้านปะดูเอาไฟจุดเผาหรือจับกุมพี่น้องชาวบ้านอยู่ในพื้นที่นะครับตั้งแต่วันที่ 3 ที่ผ่านมาแล้วกองกำลังทหารมิลายกลุ่มนี้เดินทางเข้ามาในหมู่บ้านคาไลอีกครั้งหนึ่งเมื่อวานนี้วันที่ 5 ในช่วงเวลา 9 โมงกว่าๆนะครับแล้วกลุ่มปกป้องประชาชนที่อยู่ตามท้องถนนสกัดกั้นทหารมินอลายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับทำให้กองกำลังทหารมินอลายเสียชีวิตไป2นายบาดเจ็บอีกหลายนายด้วยกันแต่กลุ่มปกป้องประชาชนมีการบาดเจ็บสาหัสประมาณ3นายด้วยกันแต่ไม่มีใครเสียชีวิตเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณ30 นาที หลังจากนั้นกองกำลังทหารมินลายเข้ามาในหมู่บ้านคาไลหรือมาจับกลุ่มพี่น้องชาวบ้านประมาณ60กว่าคนกองกำลังทหารมินลายกลุ่มนี้เคยเอาไฟจุดเผาในหมู่บ้านประดูมาแล้วเมื่อวันที่3ที่ผ่านมานะครับ แล้วเดินทางเข้ามาในหมู่บ้านคาไลเมื่อวานนี้ในช่วงเวลา9 โมงกว่าๆกองกำลังทหารมินลายกลุ่มนี้ทำร้ายพี่น้องชาวบ้านอย่างโหดเหี้ยมนะครับ แล้วกลุ่มปกป้องประชาชนมาวางแผนกันนะครับเพื่อใช้โดรนเข้าโจมตีกองกำลังทหารมินลาย ที่อยู่ตามโรงเรียนตามวัดต่างๆนะครับเข้าไปตรวจค้นสอบหากลุ่ม PDF อยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับแล้วกลุ่มน้องๆเยาวชนใช้โดรนโยนระเบิดใส่ทหารมินลายกลุ่มนี้กำลังจับกลุ่มพี่น้องชาวบ้านอยู่ในโรงเรียนหมู่บ้านคาไลนะครับทำให้กองกำลังทหารมินลายแตกตื่นกันเกิดขึ้น กลุ่มปกป้องประชาชนบอกกับผู้สื่อข่าวถ้ารอกองกำลังทหารมินลายจะออกมาจากหมู่บ้านก็จะทำให้พี่น้องชาวบ้านเดือดร้อนกันมากขึ้นนะครับจำเป็นต้องใช้โดรนโยนระเบิดใส่พวกมินลายที่มาทำร้ายพี่น้องประชาชนอยู่ในหมู่บ้านนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนก็เลยโยนระเบิดลงไปประมาณ4ลูกด้วยกันทำให้กองกำลังทหารมินลายแตกตื่นกันเกิดขึ้นนะครับแล้วจับกลุ่มพี่น้องชาวบ้านไว้อยู่ในโรงเรียนเพื่อป้องกันกลุ่มปกป้องประชาชนจะเข้าโจมตีนะครับ ตอนนี้กองกำลังทหารมินลายก็ยังปักหลักปักฐานอยู่ในหมู่บ้านคาไลนะครับวันนี้วันที่ 6 กลุ่มปกป้องประชาชนยังเข้าโจมตีกองกำลังทหารมินลายกลุ่มนี้ยังไม่ได้นะครับเนื่องจากจับกลุ่มพี่น้องชาวบ้านอยู่ประมาณ60กว่าคน บ้านเรือนพี่น้องชาวบ้านตอนนี้ในหมู่บ้านคาไลไม่เหลือแม้แต่หลังเดียวนะครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินลายกลุ่มนี้เอาไฟจุดเผาไหม้ทางหมู่บ้านนะครับตอนนี้กลุ่มปกป้องประชาชนที่อยู่ในตำบลสกาย ต้องเรียกกองกำลังเสริมเพื่อจะมาโจมตีกองกำลังทหารมินออนไลน์กลุ่มนี้อยู่นะครับตอนนี้กำลังตึงเครียดกันอยู่เนื่องจากกองกำลังทหารมินออนไลน์ยังไม่ปล่อยตัวพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ตำบลสกายหรือหมู่บ้านคาไลนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่รัฐกะฉินนะครับนี่ก็มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดหลายวันที่ผ่านมา ทหารมินออนไลน์เสริมกำลังเข้าไปในพื้นที่ตั้งแต่วันที่2ที่ผ่านมา มีรถขบวนประมาณ10กว่าคันนะครับทหารเกือบ70กว่านาย เพื่อจะไปตั้งฐานอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆกับหมู่บ้านน้ำสังยังนะครับแล้วทหาร KIA ไม่ยอมให้กองกำลังทหารมินออนไลน์กลุ่มนี้มาสร้างฐานอยู่ในพื้นที่นะครับก็เลยมีการสู้รบกันเกิดขึ้นหลายวันที่ผ่านมา กองกำลังทหารมินออนไลน์กลุ่มนี้ไม่ยอมถอยออกมาง่ายๆนะครับแล้วมาปักฐานอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านไซยัง ใกล้กับฐานทหาร KIA นะครับก็เลยมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับแล้วกองกำลังทหารมินออนไลน์สู้กับทหาร KIA ไม่ได้นะครับเสียชีวิตไปหลายนายแล้วทหาร KIA ยึดอาวุธปืนทหารมินออนไลน์ไว้ได้อีกหลายสิบกระบอกด้วยกัน ทหารมินออนไลน์กลุ่มนี้พยายามจะมาตั้งฐานอยู่ในพื้นที่รัฐกะฉินนะครับฐานนี้เป็นฐานร้างนะครับไม่มีคนอยู่ในพื้นที่เมื่อก่อนจะมีทหารมินออนไลน์มาตั้งฐานอยู่นะครับหลังจากสู้กับทหาร KIA ไม่ได้ถอนกองกำลังออกไปจากพื้นที่ แต่เมื่อวานนี้กองกำลังทหารมินออนไลน์ประมาณ70กว่านายจะมาตั้งฐานอยู่ในพื้นที่นะครับแต่ทหาร KIA ไม่ยอมให้กองกำลังออกไปจากพื้นที่ไม่ยอมออกไปนะครับเข้ามาตั้งแต่วันที่2ที่ผ่านมาแต่เมื่อวานนี้มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับทำให้กองกำลังทหารมินออนไลน์เสียชีวิตไปจำนวนมากนะครับ แต่ทหาร KIA ก็ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเช่นกันนะครับหลังจากนั้นกองกำลังทหารมินออนไลน์ต้องถอยทัพออกมาจากพื้นที่แล้วทหาร KIA เข้าไปเจอใส่ทหารมินออนไลน์นอนเสียชีวิตอยู่หลายนายแล้วยึดอาวุธปืนทหารมินออนไลน์ได้อีกหลายสิบกระบอกด้วยกันครับที่อยู่ในพื้นที่รัฐกะชินหลังจากนั้นกองกำลังทหารมินออนไลน์ต้องใช้เครื่องบินขับไล่เข้ามาโจมตีอย่างดุเดือดนะครับในพื้นที่นี้ยิงจรวดลงไปไม่ต่ำกว่า10ลูกนะครับทำให้ทหาร KIA บาดเจ็บล้มตายไปหลายนายด้วยกันทำให้พี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่หมู่บ้านน้ำซังก็เสียชีวิตไปหลายคนด้วยกันเนื่องจากกองกำลังทหารมินออนไลน์สู้ภาคพื้นดินไม่ได้เรียกกองกำลังเสริมทางอากาศหรือใช้เครื่องบินเข้ามาโจมตีอย่างหนักในช่วงเวลาบ่าย 3กว่าๆนะครับเมื่อวานนี้ในพื้นที่รัฐกะชินมีเสียงปืนดังขึ้นกระหน่ำเกือบทั้งวันด้วยกันเนื่องจากกองกำลังทหารมินออนไลน์ใช้เครื่องบินขับไล่บินไปบินมาอยู่ในพื้นที่รัฐกะชิน ประมาณ 10 กว่ารอบ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านต่างๆ ต้องวิ่งหลบไปอยู่ในหลุมนะครับ กลัวกองกำลังทหารมินออนไลน์จะยิงจรวดลงใส่ตามบ้านเรือนพี่น้องประชาชนนะครับ ตอนนี้ในพื้นที่รัฐกะฉิ่นเริ่มจะดุเดือดกันอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้หลายพื้นที่หลายรัฐด้วยกันกองกำลังทหารมินออนไลน์ใช้เครื่องบินเข้าโจมตีอย่างหนักนะครับ ทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่หมู่บ้านต่างๆ ตอนนี้ลุกเป็นไฟนะครับ อยู่ไม่เป็นสุข เนื่องจากกองกำลังทหารมินออนไลน์ใช้เครื่องบินเข้าโจมตีใส่พี่น้องชาวบ้านอยู่บ่อยครั้งนะครับ เวลาสู้กับทหารภาคพื้นดินไม่ได้ ก็จะใช้เครื่องบินเข้ามาโจมตีช่วยอยู่บ่อยครั้งหลายพื้นที่ด้วยกันครับทำให้พี่น้องประชาชนบาดเจ็บล้มตายกันเกือบทุกวันนะครับ ในพื้นที่รัฐต่างๆ ยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ